มื้อนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าอีกแล้ว ได้หญ้าแล้วจ้ะ รถหนึ่งกับถุงปุ๋ยหนึ่งคือเก่า ได้กินได้มื้อหนึ่งแล้วมื้อนี้ เกี่ยวบ่หลายดอกค่ะ น้อยๆ เบิ่งๆ เดียวน้อยๆ หม่องนี้นี่ ก็ได้แล้วรถหนึ่งเนาะ หญ้ายังหลายอยู่ต้นไผ่ มื้อนี้ลูกชายมาตัดไม้หว้า มันหกสวน เพิ่นตัดออก นี่จ้ะ ให้แป้นๆ มันหกหญ้า เทิมหญ้าแฮง ตัดออกแล้ว มันสิได้มีหญ้า หน้าฝนมานี่มันสิต้องได้มีหญ้าให้งัวให้ควายกิน นี่มีประโยชน์อยู่จ้า หญ้าในนี่ก็ดีไปอย่างเด้อค่ะ หญ้าในนี่ มันก็เกิดหลาย ขนาดปลูกไว้ที่น้อยๆ หนึ่ง มันก็แผ่อย่างเร็วเลย แผ่อย่างหลายเลยจ้ะ โอ้ย มด <laughs> มดกัดคน มด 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 มดจากต้นหว้านี่ มากัดคนว่า เนี่ย ตัวมัน นี่ มดแดงน้อยๆ นี่ กัดน้อยๆ กัดเจ็บเด้ มดแดงนี่ว่า มดแดง มดแดงแรงฤทธิ์ เนี่ย หญ้าบริเวณหญ้าในก็ประมาณค่ะ ประมาณสักไร่ ไร่กว่าๆ นี่แหละค่ะ บ่ถึงสองไร่หรือสิถึงก็บ่ฮู้ ประมาณไร่กว่านี่แหละค่ะ ยาวไปฮอดพู้น ยาวลงถนนทางพู้น เลยต้นม่วงขึ้นไปอีก แต่ว่าเขาถางไม้ไผ่เขาก็บ่ออกให้ ยายก็เอาออกบ่ทันได้ ยายก็ค่อยให้มันแห้งก่อนค่อยเก็บจูดเทื่อหนึ่ง หญ้า หญ้าใน ได้แล้วมื้อนี้รถหนึ่งแล้ว เดี๋ยวสิได้เอาไปให้งัวกิน ติดล้อรถมาจั่งใดวะ หญ้านี่ เดี๋ยวสิติดอยู่ในล้อนี่ บ่เอาออกก็พันอยู่นี่ติ เนี่ย เข็นบ่ได้ อืม เนี่ย บริเวณสวนจ้ะ บริเวณสวน บริเวณปลูกหญ้าในเด้อจ้าเด้อนี่ ทางนี้ก็สิเป็นต้นยางเขาปลูกสวนข้างๆ กัน เนี่ย ต้นไม้ โรงเห็ดเพิ่น แต่ก่อนยายก็เฮ็ดเห็ดคือกัน แต่ว่าตอนนี้เซาเฮ็ดเห็ด เลี้ยงงัวก็ขายลอตเตอรี่แล้วจ้า จ้ะ มื้อนี้ก็ได้หญ้าแล้วแหละ จักหน่อยก็สิไปตลาดแล้วจ้ะ วันนี้ได้หญ้าแล้วนี่ ได้หญ้าไปให้อาเบเบ้แล้ว วันนี้อาเบถ่ากินอยู่แหละ ตื่นมาก็ถ่าให้แต่แม่หาไปให้กินได้อะ งัวก็ได้ อืม แต่ว่าไม้ไผ่ตัดลงทับกอหญ้าเด้นี่หญ้าก็อยู่ใต้ไม้ไผ่นี่แหละเต็มอยู่เลยก็กวาดเอา เวลาเราสิเกี่ยวเราก็กวาดออกกวาดออกเกี่ยวจ้ะ ก็สิได้หญ้าไปให้งัวคือเก่านั่นแหละ ค่อยเฮ็ดเอาติ ทางใดมันสิได้ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำเอาตั่วจ้ะ เพื่อมันได้ให้วัวควายกินเนาะมันอยู่ใกล้เรือนก็เลยปลูกไว้นี่ ตื่นแต่เช้าก็ได้มาเอาหญ้าก่อน ถ้าไปอยู่ไกลก็บ่ได้ไปเอาอย่างนาหนองหว้าพู้นก็บ่ได้ไปเอาจักเทื่อ เพราะว่ามันอยู่ไกลเพื่อสิขี่รถไปฮอดเพื่อสิกลับมาอีกก็สาย ไปตลาดบ่ทันเพิ่น เพิ่นมารับไปบ่ทันก็เลยบ่ได้ อันนี้เราก็ตื่นขึ้นมาตีห้ากว่ากว่าเกือบหกโมงเช้าเราก็ออกมาเกี่ยว เกี่ยวแป๊บเดียวค่ะ ประมาณบ่ถึงชั่วโมงดอกค่ะก็แล้ว เพราะว่ามันหญ้าด้นยาวยาวเป็นวาเลยจ้ะ มื้อนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งกล้วยเหลือส่ำนี้ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อสิได้ อั่นผ่านกฎเกณฑ์นำเพิ่นแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี สวัสดีจ้า